สานฝันไว้เด็กให้ไอ้บอมนะ
<chuckles> สานฝันวัยเด็กอะ มีคนยิง จะมีบอทคนด้วยนะ มีเปล่า เอาเลยมาลงที่อื่น ไม่มีใครลงกับเราเลยอะ
กล้าไง
สงสัยเราจะโหดเกินไป
กล้าไง
เมื่อก่อนคอมเราเล่นอะเราเล่นจอเล็กกว่านี้ใช่ไหม ภาพไม่ชัดกว่านี้แล้วก็ เราขับผ่านเมืองใหญ่เหี้ยนั้นไม่ได้นะเธอ กระตุก <chuckles> เราก็จะไม่เข้าไปเมืองนั้นเด็ดขาดเพราะว่ากระตุก เมื่อก่อนอาพับชิบหาย
บอสวัดได้กิโล กี่เมตรวะโมซาน ออกประมาณเนี้ย
หนึ่ง สองสาม สี่450 500ประมาณนี้400 450 400 450
โดน
ปิด โดนเหรอ
ผมพูดไปแล้ว
ตัด
มึงคิดว่าเป็นจะโดนจริงเหรอวะไอ้เหี้ยเลย
มันก็มีเปอร์เซ็นต์โดนนะ
น้อยไง เลี้ยวซ้ายไปก่อนเลยตรงไปก่อนเลยเดี๋ยวค่อยเชิด
นี่เดี๋ยวซ้ายซ้าย
เนี่ยลงเนินอะค่อยเชิด ไป
มันดีเลยต้าใจเย็นต้าใจเย็นเราแก้อาการไม่ได้เลยในทันที
กดตามหน่อยกดตามกดตาม ไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลยเลี้ยวขวาเลย
ไอ้ดรอปลงแล้วกูว่า
เลยและตรงไป
<chuckles> ขับรถแล้วไปถึงไอ้ดรอปแล้ว <chuckles> ไปไหนวะ
ขวามือขวามือ ใจดับใจดับน้องใจดับด้วย
ไหนวะข้างหน้า ไอ้ดรอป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 
ไหนวะ
อยู่ตรงเขาบอก ปืนมึงบังหน้ากูหมดเลยเนี่ย
ไหนวะ
เฮ้ยมีคนโดดร่มมาข้างหลังแล้วนะเอานี่ไอ้ดรอปอยู่นั่นข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไอ้ดับ
มีคนโดดร่มหลังเขาไอ้ดรอปนู่น ควันแดงๆ
มีคนไปไหนไอ้ดับ
ไม่รู้แต่มีคนโดดร่มหลังหลังนั้น เดี๋ยวบินดูก่อนบินดูก่อน น่าจะมีคนลงตรงนู้นนะต้า ตรงนั้นมีคน มันมาเยอะว่ะ แต่มันไม่ใช่อุปสรรคสำหรับกูหรอก
เฮ้ยดีน้อง
ได้ละได้ละโอเค ถ้าจอแบบนุ่มนวลนะมันจะใช้ระยะทางเนี้ยละ ก็เลยไม่ค่อยลงแบบนุ่มนวลเท่าไหร่ โอเคไปจอดตรงนี้ละไกลๆ มีC4บินไปหย่อนบ้านนั้นนะ เฮ้ยมือหนึ่งไม่มีใครแตะต้องเลยว่ะต้า AW AW ต้า AW มา
เฮ้ยก็โหย249กูเลยนะเว้ย
เอางั้นกูเล่นเองสัตว์มา
เออเล่นไป
ไม่เคยเล่นแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่มีตะขบอะไรที่มันดีกว่าสี่ใช่ไหมเนี่ย นี่คูณ15พูดแล้วถามว่าคุยเลยซะดีกว่า มีปืนอะไรที่มันดีกว่า M5 ไหมเนี่ย อีโมจุดอีโม ใช่ต้องได้เช็คอุ้ยใต้ AW กระบอกหนึ่งเอาไหม
ดิ ไม่มีกระบอกหนึ่งกูก็เอาไอ้เหี้ย
แหม M249 มึงแต่งเต็มป่าวะกระบอกนั้นนะ
เกือบ
มันจะไม่แต่งเลย เดี๋ยวทิ้งไป มันอยู่ในวงมันไม่หนีหรอก เตรียมง้างอ่ะกูว่าหย่อนอย่างเงี้ยยังไงก็โดน ยิงไอ้เหี้ย
บ้านไหนอะ เฮ้ยดิเฮ้ยดิ
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวไป เฮ้ยมีรถเข้ามาโยมาดิมีรถเข้ามาเทียบ ยิง ทำไมก็กลัวแล้ว
ปีกบังกูหมดเลยบอสเอ้ย บอสบนอีกรอบหนึ่งกูมีซีโฟอีกลูกหนึ่ง
ที่โปอยู่วง อันนี้มันอยู่บ้านเล็กมันอยู่บ้านเล็กมันบ้านปั๊มหน้าปั๊มหน้า เดี๋ยวกูโชว์ไปใกล้ๆ โยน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  ตรงไหนวะประมาณไหนวะ ให้รถมันพังก็ยังดี
ไอ้คู่อะบอกเลยไม่ออกอะ อ่างตรงไอ้น้องขับอะไรเนี่ยเฮ้ยซีโฟน้อง เอ้าไม่ดอกเลยเหรอ
แมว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  แมวกัดขากู ลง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 แมวขา ลงลงก่อนอยู่ไหนอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอ้โหเฮียแมวกัดที ไอ้นี่กูเกยนี่เลยนะ หลังบ้านหลังบ้าน
มึงไปปล่อยวัดไปเหี้ย
โดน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  ตัวหนึ่งหลังบ้านขวา
อ้าวไอ้เหี้ยได้ยินเสียงเอทีไม่ออกวัดเลย
เฮ้ยไม่โดนได้ไงป้ากูอยากดู replay เฮ้ย
ไม่เห็นเหรอ
ถ้า
ไม่เห็น
หรือคูณ15 เป็นไรอะ สโมกอะไรวะ
ที่ไหนอะทำไมกูไม่เห็นนะ
เฮ้ยก็
ที่อยู่ข้างบนข้างล่างอะ
ข้างล่างตัวหนึ่งนี่ ไอ้เหี้ยกูมันหมวกกันน็อกกูตากูทาบหัวแล้วกูยิงอ่ะ
เฮ้ย
มันไม่ออกได้ไงปืนอ่ะ
กดเหรอ
เฮ้ยอะไร
กดหรือคนวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย คือแบบทาบหัวแล้วมันนิ่งโยกใส่กูด้วยนะมันนิ่งด้วยนะ หลัง
กด
ไม่บอดนะข้างหลังข้างหลังอ๋อมึงยิงบอดเหรอ มีมาใหม่ต้าวิ่งชนกัน ที่ใหม่วิ่งเข้า อืม มันแหวงกัดเข้าอยู่นะอ้วน ต้ามันโดนตีใหม่เข้า
บ้านนี้เหรอ
บ้านนั้นโดน อืม อุ้ยเหี้ย ใบพัดจะปั่นกูตายเลย บ้านซ้าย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 
หามุมอยู่
ขวาก็มี โดนหนึ่ง มาวะ
วิ่งหามุมไม่อยู่ไม่
แม่งคูณ15ไม่ชินหรอต้ารถมา ปวดทางปวดทาง เจ็บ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 ลงบ้านไม่รู้
ทับพัง
ยัง แค่แทบพังแล้วนะ
ทำไมจอดเลยวะ
นี่เรามาต้าบันไดบ้านขาว
เหมือนกูทั้งไม่จอดเลยวะ
จอดเถอะ
อุ้ย
น็อก
เหี้ยกูขึ้นตะโคบหมวกกระเด็นเลย
บันไดน็อกอะ เหรอ
<laughs> หมวกกระเด็นเลยอ่ะ
มันมีชุบเปล่าไอ้เหี้ยไม่รู้
<laughs> Yeah, boy.
ถ้าลองล็อก
นี่เน่ชูเพื่อนเหรอ ชูเพื่อนเหรอน้อง
เอาคนละคนเหรอ
เออตายเลย
เอาแล้วไอ้ตัวที่วิ่งเข้าไปตายแล้วเปล่าวะ ชุดแดงหน้ากากทองอะไรประมาณสักอย่างหนึ่งอะน่าจะตายแล้วป่ะ
หน้ากากทองเออนั่นแหละก็ที่มันชุบเมื่อไหร่กูยิงตายแล้ว
อ๋อแต่ว่าที่เดียวกัน
แต่เพื่อนอยู่ กูบรรจงดิ
คูณ15มันลึกไปหน่อย แต่หลายจังหวะแล้วกูยิงโดนนะ ไม่ใช่ตัวนี้
เอ๊ะ
ไม่ใช่ตัวนี้ นั่นมันน่าจะยิงกันปุ้งปุ้งปุ้งแต่แรกแล้วแหละ เฮ้ยต้ามันมีส้มเกาะเอาปะ ตา
นี่คน
เอาแล้วเปลี่ยนระเบิดสโมกออก สโมก7 ลูกไอ้เหี้ย ไหนวะ
โดน
โดนหนึ่งโดนหนึ่งโดนหนึ่ง ข้างหลังน่าจะมีคนหนึ่ง ยิงยางนะป้าต้า อ๋อแล้ว AW มันเปลืองแล้ว
น็อก
โดน นี่2 เมตรเดี๋ยว คิดก่อน
เพื่อนมาลังหิน
ยิงยางแล้ว
ประเด็นคือเราไม่มีรถเรามีรถปะ
มันมีรถมันนะ
ไม่เราอะมีรถปะ
โดนหนึ่งมันโดนหนึ่งโดนหนึ่ง เราไม่มี มีแต่ริมถนน
บันเทิงดีเนี่ย
คูณ8พอเลยว่ะ15เยอะไป ดูลาดราวลาดราว เบรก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 ช่วยเบรก
น่าจะเรื่องนี้ แต่ไม่ค่อยดีเลยนะ
ดูก่อนดีดูก่อนไงอย่างเราไม่เป็นขอบวงที่มีหินก็ ไม่งั้นเราเข้าไปในโกดังเราจะโดนเซ็ตหยอกดูต่อก็ได้ นู่น
โอ้
บอทเหรอ
ใช่
ไม่บอทนะ หนีเหี้ย
ไม่น่าบอดอะวิ่งเร็วฮะ
นี่มีคนตัวนึงอยู่นี่อันนี้บอทปะ อันนี้บอทที่มาร์กอะแต่ว่าตัวขวานั่นอะไม่รู้ว่า
มีคนโดดร่ม
บอทเหมือนกัน
มีคนโดดร่มไปที่ปั๊มมีคน
บอทเยอะว่ะ ก็มีซีโฟ2 ลูกเผื่อใช้เป็นอะไรได้ โอ้ยเราหวังขาสโมกซะด้วยนะ แมวเปลืองลูก ยิงอะไรที่มันแน่นอนหน่อย หัวคุณ คนน่าจะอยู่ตาม building นั่นแหละเฮ้ยตรงนั้นมีเสียงอะละแวกนั้นนะ
วง นี่หนึ่ง
ตกใจหน้าตา
เรื่องภาพเดียว ต่อเจอเลยนะ
ว่ามีรถเสียบเข้าไปในกระต๊อบบ้านนั้นอยู่นะเห็นข้างบนนะ
ฮะ ต่างโพซิชันได้อะกู
ขยับรถไว้เป็นตัวเลือก ไม่มีไอ้นี่ปะเนี่ย ชุบปะเนี่ย
ไม่มี
หลังเห็นนี่เป็นใครปะเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่ใช่มาชกกูนะ ยืนอย่างห้าวถ้าหมวกไม่สามไม่แข็งนี่ไม่กล้ายืนนะเนี่ยไอ้เหี้ย มันรถ โลกมันอยู่ตามบ้านนี่แหละไอ้เหี้ย
อันแน่ อยู่แล้วตัวหนึ่ง
โอเค
น่าจะปั๊มแล้ว
ตรงไหน
น่าจะตรงปั๊มแล้ว
ปั๊ม
น่าจะนะ ประมาณนั้น
ปั๊มไม่ยังไม่มี
ที่มันยิงมา
ไม่ เออ
เฮ้ยพี่หมายตรงนี้ทิศ 310ประมาณนี้ประมาณนี้
ตรงไหน
เนินนี้
ตามไหนวะ
เนินนี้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 
เดินหลัง
โอ้โหคาเหี้ยหมวกกูหมวกสอง
มึงหมวกอะไร
โอ้ยกูใครคิดว่าไม่ใช้คาไว้สัตว์
โดนหนึ่งหมอย โหตามมุมนั้นเลย โดนหนึ่ง ตัวละเม็ด
เฮ้ยเหี้ย
ปั๊มหมอย
เสือกใช้คาไอ้ดิเหี้ย
โดนปะวะ เดี๋ยวนะตากูต้องยิงมันให้ได้ก่อนไม่งั้นมันสวยหลัง
มันแฟดมาแล้ว
โดนหนึ่ง
หน้ากู
มันเจ็บอีกแล้วนะมันเจ็บอีกแล้วนะเออ ไหนวะ
หน้ากูเนินหน้าเนี่ย
มันต้องวิ่งออกมา
เฮ้ยนี่เอามือ
ไม่ใช่โดน ใช่ล็อกเหรอวะ
คุณภาพมั้ง
โรตี้เหรอต้า
น่าจะ
ต้าต้องต้าต้องส่ง ไอ้เหี้ย เพราะมันไม่ใช่ชุดนี้
ใช่แน่คุณภาพมันในอีกทีหนึ่ง
โอ้โหกำลังจะไปชุบเลยเหี้ยโดนปัด ออกมาตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว ตายนิ่งตายนิ่งสาม
เออตื้อตื้อ
แต่วิสุดท้ายไอ้เหี้ย
หน้าซีดเลย
กลับมาไฟออกจากบ้านระวังระวังเลยนะวันนี้
หน้าซีดเลย
ก็ว่า
ใครจะ
อ๋อไอเนี่ยมันโดนยิงตายเพราะว่ากู
มาคิดว่าแม่งใช้คายที่เหลือตัวเดียว
AW อ่ะยิงไปแล้วไอ้ที่นั่นหลายชุดแล้วเกาะน่าจะแตกแล้วแหละแต่โดนที่นี่ตัดกูก็ยังคิดว่ามีอยู่ ไอ้เหี้ยโอ้ทนายใช้คุ้มเลยว่ะ ไอ้ดรอปไอ้ดรอป ซ้าย โดนเจ็บ
ต้องเห็นเหรอ
เราเห็นเลย
คุณน่วงแบบพอดีหัวพอดีคำอ่ะ
โอ้โห หน่วง
<laughs> เนอะ
หน่วงพอดีคำเลย
เนอะพอดีคำอ่ะ
แตกคาหัวเลย
<laughs>